สวัสดีทุกคนเลยนะคะในคลิปนี้ป่านนักมวยนะคะพอดีเอาถุงทรายที่ใส่ในแข้งมาใส่ในแขนอยากออกกำลังกายแขนให้โดนๆไงมันไผ่ที่มีปัญหาเรื่องแขนเหี่ยวแขนห้อยแขนยานอยากเล่นให้มันเห็นผลลัพธ์เร็วๆต้องหาตัวซอยค่ะบอกว่าสิเป็นยางยืดหรือน้ำหนักอย่างจากถุงทรายแบบนี้ก็ได้หรือไผ่บ่มีถุงทรายนะคะใส่ตัวดัมเบลขวดน้ำก็ได้สุเจ้าเอาตามที่เฮามีได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวสิพามาออกกำลังกายท่าง่ายๆกับถุงทรายคู่นี้กันน้ำหนักที่ค่อยใช้คือขนาด หนึ่งจุดห้า กิโลเด้อค่ะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะคะ วอร์มซะก่อนนะสักหน่อยเนาะ ยืดก่อนนะคะ อ่ะค่ะย่อลงจังน้อยค่ะซกออกไปคือเฮาซกมวยท่านละค่ะเกร็งหน้าท้องเฮาไว้พร้อมนะ มันจังได้ในส่วนของหน้าท้องเฮาพร้อมเกร็งไว้เกร็งไว้ ค่ะ อือโอ้เหนื่อยแขนคือกันนะนี่บอกเคยลองคือกันนะข่อยก็เพิ่งลองเทื่อแรกนี่แหละค่ะปกตินี่เคยเอาใส่แต่ในคอแขนในแขนนี่เพิ่งเคยค่ะ คักดีนะ เออ มีถุงทรายกับประยุกต์ไซนะคะ ไปค่ะ อ่า สุดท้ายละ ทางนี้นะคะ ย่อลงมาสักหน่อย เกร็งหน้าท้องไว้ เกร็งไว้ค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ หูยังเหนื่อยเลย เหนื่อยแขนแห้ง แขนมันอยากขาด สิรอดอยู่บ่นี้ สิรอด ฮอดเวลาที่กำหนดอยู่บ่สุเจ้า หู อู้เหนื่อย อืม ปวดแขนค่ะ เออ โอ้ เกือบบรอดปวดตรงนี้แหง อ่ะต่อมานะคะ ก้มมาข้างหน้าจะน้อยแล้วก็ตีมือเข้าขึ้นข้างหลังแบบนี้ เกร็งหน้าท้องเข้าไว้พร้อมนะคะยามเล่นท่านี้บอกเลยดูโดน แขนข้างหลังอะ โดนค่ะ แขนหลังนะคะแขนให้เหี่ยวเหี่ยวห้อยห้อยยันยันอุ้ยคักแท้ ต้องลองเด้อสุเจ้าไม่ไผ่มีถุงทรายนะคะแต่ถ้ามีนักเกินไปกะบอกแนะนำนะคะ <laughs> ขนาดกำลังดีประมาณโลนึง หรือโลครึ่งนะ อ่ะค่ะ ถ้าต่อมาคล้ายๆกันค่ะแต่เฮาสิดึงแขนขึ้นแบบนี้นุ่มก็ตรงมาข้างหน้าจังน้อยเกร็งหน้าท้องไว้พร้อมนะคะกำมือเฮาไว้แล้วก็ดึงขึ้นไป เกร็งหน้าท้องเฮาไว้ท่านี้สิได้ทั้งในส่วนของปีกหลังของเฮาพร้อมสุเจ้าปีกหลังนะคะแขนเหี่ยวแขนห้อยแขนยาในท้องแขนน่ะตรงนั้นก็ได้ ค่ะ โอ้ ฮ้อนเลย ฮ้อนเลยสิเจ้า เกร็งหน้าท้องไว้นะคะอย่าเห็ดหลังแอนเด้อเห็ดหลังเฮาตรงๆเขาไว้นะคะอย่าเห็ดหลังแอนหลังงอมันสิปวดหลัง ท่าต่อมาค่ะ กางปีกบินค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ ไปค่ะ โอ้ ท่านี้สิได้ทั้งหน้าเอิกเขาพร้อม ไปค่ะ เกร็งไว้ เกร็งไว้สิเจ้า เกร็งไว้ค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้พร้อม โอ้ ยังเหนื่อยเลย บ่เคยลองคือกัน มันอย่างบ่เคยลองก็ต้องลอง อื้อ โห ยกแทบสิบ่ขึ้นเลยสิเจ้าอื้อ อ่ะ ต่อมานะคะ ดึงมาทางหลังแบบนี้โอ้ยยกพอบ่อยากขึ้นแล้ว ยกแขนบ่อยากขึ้นเลยนี่ มันปวด คอยถึงบอกนั่นแหละการที่เราใช้น้ำหนักเข้ามาซอยพวกแรงต้านมันสิเห็นให้เราเห็นผลดีเห็นผลเร็วเพราะว่าเราได้ใช้แฮงหลายขึ้นกล้ามเนื้อเรามันกับพัฒนาเร็วสุดเจ้านี่แหละความ จำเป็นนะคะการที่ต้องใช้พวกน้ำหนักพวกแรงต้าน เข้ามาซอย ยังเหนื่อยเลยอ่ะมาทางหน้าเนี่ย แบบนี้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะเกร็งหน้าท้องเอาไว้พร้อมยามเขาเล่นค่ะเกร็งหน้าท้องไว้ เขาต้องเล่นแบบแขนให้มันคู่ด้านแขนหน้าแขนหลังนะคะและก็ทั้งข้างเนาะ ทั้งในนะคะเล่นให้มันครบ มันจังสิลดไขมันได้ดีในแขนและก็เฮ็ดให้แขนเรากระชับเร็วสุดเจ้า ค่ะ เกร็งไว้ค่ะ เกร็งไว้เกร็งหน้าท้องไว้พร้อมนะ อ่ะ ฮู้ ยกมือขึ้นแบบนี้นะคะพนมมือค่ะดันมือขึ้นค่ะ โอ้ ปวดเออ ยกเขาก็อยากขึ้น เกร็งค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ เออ เกร็งแขนเอาไว้พร้อม ดันขึ้นค่ะ ดันขึ้น เกร็งแขนเกร็งหน้าท้องไว้ เออ อืม สุดท้ายท่าต่อไปค่ะ เขาสิกางแขนขึ้นข้างๆแบบนี้นะคะ นี่ เกร็งแขนเกร็งหน้าท้องไว้พร้อม นะ ท่านี้กะสิโดนขนาดเลยตรงแขนหัวไหล่เฮา ทางข้างๆเมื่อยขนาด คล้ายๆกันกับท่าบินนั่นแหละค่ะ แต่ท่านี้เฮาสิยืนกับตัวตรงๆแล้วยกแขนขึ้นทางๆแบบนี้ เกร็งท้องไว้เกร็งแขนไว้ สุดท้าย อ่ะท่าต่อไปนะคะ ท่านี้เฮาสิเอาแขนขึ้นมาวางซ้อนกันแบบนี้ ดึงไปทางหลังค่ะ สลับขึ้น สลับลงแบบนี้นะ เกร็งแขน เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ ไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ บอกเลยว่ายังทื่อ ได้ปีกหลัง ได้แขน ได้หัวไหล่เฮา เหนื่อยขนาดเลยตอนนี้ แขนสิขาดเลย ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ เกร็งไว้ เกร็งหน้าท้อง เกร็งแขนเฮา นะ ไปค่ะ เรียบร้อย ท่าต่อไปนะคะ เฮาสิยกมือขึ้นทางหน้าและก็ตีไปทางหลัง แบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ หนึ่ง สอง แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้พร้อม นี่ค่ะ นี่ เออ เออ หูย ยังเหนื่อยซะเจ้า เหนื่อยแฮง ลองไปเล่นเลย เออ ฮู้ โคตรโคตร ต่อมาค่ะ ท่านี้ งอมือไว้แบบนี้นะคะ และก็สะบัดแขนออกไป ดึงเข้า สะบัด ดึงเข้า เกร็งหน้าท้องไว้ และก็เกร็งแขนเอาไว้ตอนที่เราเหยียดออกไปและดึงเข้ามา แบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าปวดแฮง ไปค่ะ เรื่อยๆค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้พร้อมค่ะ เออ ฮู้ หน้าตากะสิจริงจังสักน้อยนะ มันต้องใช้พลังสิเจ้า เออ อู้ยปวด อ่ะ ท่าต่อไปค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ เฮาสิดึงมือเข้ามาเทื่อละข้างแบบนี้ค่ะ เกร็งไว้ค่ะ เกร็งไว้ บอกเลยว่า ยังปวด ยังเหนื่อย ยังโดน ไปต่อค่ะ แขนสิขาดก็ต้องไปต่อให้ครบเซต เออ อืม เออ ฮู้ โอ้ย ขอยบ่ไหวละ ขอยบ่ไหวสุดจ้ะ โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย อ่ะ ท่าสุดท้ายกันสุเจ้า ง่ายๆค่ะ ท่าสุดท้ายของเรา นะ แบบนี้ค่ะ กระพือปีกค่ะ แบบนี้ เกร็งไว้นะคะ บอกเลยว่าท่านี้แบบมันสีตึงๆตรงแขนข้างในขนาดเลย นะ ย่อเข่าลงจักน้อยนะคะ เห็ดหลังตรง เกร็งหน้าท้องเข้าไว้ แล้วก็กระพือปีกเข้าไปสุจ้าเว้ย เกร็งไว้นะคะ บอกเลยว่าอย่างปวดค่ะ หัวไหล่ก็ปวดนะคะ แล้วก็ตึงๆตรงท้องแขนเฮาน่ะ แขนข้างในเฮาน่ะ มันสิตึงๆค่ะ เรียบร้อยค่ะสุเจ้า เอาไปลองเล่นเบิ่งเลยนะคะ หาน้ำหนักมาเป็นตัวซอยเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราพัฒนาเร็วมันจังได้เห็นผลเร็วนะคะ และแนะนำนะคะ เรื่องน้ำหนักที่เฮาใส่ให้พอเหมาะนะ ถ้ามันหนักเกินไปเฮาสิเกิดการบาดเจ็บกล้ามเนื้อของเฮาได้ ลองเล่นเบิ่งว่าถ้าเฮายกขึ้นแล้วมันรู้สึกอุ้ยฝืนกล้ามเนื้อเฮาจนเกินไปมันอาจจะบ่เหมาะนะคะ ใส่น้ำหนักที่พอดีพอควรเด้อค่ะอ่ะคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วเอาไว้พอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ฝากกดติดตามในทุกๆช่องทางในเด้อค่ะ ถ้าอยากเล่นตามคลิปยาวมีเฉพาะใน YouTube กับ Facebook เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าอยากเบิ่งคลิปสั้นก็มีคู่ช่องทางเลย Facebook ไอ จี YouTube TikTok ค่ะ ไปแล้วคลิปนี้ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย